โครงการพัฒนาเด็ก CCF ท่าแร่จังหวัดสกลนครนะครับได้ลงพื้นที่ในการหนุนเสริมการติดตามโครงการเขาเรียกว่าโครงการสื่อปลอดภัยกับสองโรงเรียนด้วยกันก็คือโรงเรียนทุ่งมนพิทยาคารอำเภอเมืองและก็โรงเรียนบ้านห้วยยางอำเภอโคกสุพรรณจังหวัดสกลนครทั้งสองโครงการหัวหน้าโครงการชื่อนางขวัญตาบุตรโตครับบอกว่ากิจกรรมครั้งนี้นี่หลังจากมีการพัฒนาทักษะแกนนำรู้เท่าทันสื่อแล้วก็เลยมาต่อยอดกันนะครับโดยพื้นที่สกลนครสามโรงเรียน ที่จังหวัดมุกดาหารทั้งหกโรงเรียนก็คือสามโรงเรียนในสกลนครและสามโรงเรียนที่มุกดาหารทั้งหกโรงเรียนมีความเข้มแข็งในการทำงานอย่างมาก โรงเรียนบ้านทุ่งมนนะครับโรงเรียนบ้านทุ่งมนเด็กๆบอกว่าโอ้มาอบรมนี่นะรู้มีความรู้เรื่องการรับสื่อดีสื่อไม่ดีได้นะครับแล้วก็กล้าแสดงออกในการที่จะไปรายงานหน้าชั้นการพูดหน้าเสาธงนะครับกล้าแสดงออกมากขึ้นบางคนก็แบ่งเวลาในการใช้โทรศัพท์มือถือแล้วก็ใช้สื่อออนไลน์ให้น้อยลงครับหลังจากอบรมแล้วครับ บางคนก็เปลี่ยนบุคลิกครับจากแต่งกายที่โหลยถ้วยนะฮะอมอแอแมะนะครับสกปรกโสโครกนี่ครับ เหมือนผมเนี่ยนะครับ
อืม
ก็เปลี่ยนกันเป็นแต่งกายสะอาดเรียบร้อยขึ้นเหมือนคุณนพพรครับ
อืม
สิ่งที่น้องๆอยากทำต่อคืออยากทำสารคดีเรื่องของชุมชนที่เล่าหมู่บ้านของตัวเองเช่นโบสถ์วัดนักบุญ กาทาริน่านะครับป่าศักดิ์สิทธิ์ลำน้ำเลิมและละครละครที่สะท้อนถึงเรื่องราวของปัญหาเด็กในพื้นที่ส่วนโรงเรียนบ้านห้วยยางนะครับน้องๆก็บอกว่า แต่ก่อนเนี่ย คือจะ ติดอยู่กับ Facebook เลยครับ
อืม
ติดอยู่กับสื่อติดอยู่กับโทรทัศน์ติดอยู่กับเกมอย่างมากจนเข้าขั้นไม่ไปทำอย่างอื่นเลยครับ นะฮะพอหลังจากอบรมแล้วก็จะมีการช่วยเหลืองานโรงเรียนมากขึ้น ใช้สื่อออนไลน์ให้เป็นนะครับใช้โทรศัพท์มือถือให้เป็นนะครับการเล่นเกมก็ลดลงจากเดิมบางคนนี่แต่ก่อนนี่เล่นเกมเป็นชั่วโมงเลยนะครับ หลังจากที่เข้าค่ายเนี่ยก็ลดลงเหลือครึ่งชั่วโมง
อืม
บางคนก็เอาทักษะความรู้มาต่อยอดในโรงเรียนเช่นการทำละครการทำหนังสั้นร้องเพลงโครงการโรงเรียนปลอดภัยแม้จะเริ่มต้นได้ไม่นานแต่ก็พบว่าเด็กนักเรียนครูและผู้บริหารให้ความสนใจเพราะเป็นกิจการกิจกรรมที่พัฒนาทักษะการกล้าแสดงออกคิดวิเคราะห์และก็สร้างสื่อที่ดีมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆโรงเรียนเครือข่ายและสาธารณะได้รับรู้ทุกสุขของเด็กในโรงเรียนอันจะนำไปสู่การร่วมมือป้องกันและแก้ไขปัญหาเด็กเยาวชนในอนาคตต่อไปนี่คือหัวหน้าโครงการนางขวัญตา บุตโตนะครับ
ครับ การเล่นเฟซบุ๊กนี้ไม่ได้มีปัญหาเฉพาะ
ที่จังหวัด สกลนคร
เด็กวัยรุ่นนะ
เลยฮะ
แม้แต่ในออฟฟิศการทำงานเองก็เป็นปัญหาขององค์กรด้วย
เป็นปัญหาเหมือนกัน
บางคนวันๆไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ เล่นแต่ Facebook นะทั้งวี่ทั้งวัน แล้วก็รับเงินเดือนจากองค์กรที่นี้ครับ
โอ
ไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยแบบนี้ครับ
้ มีด้วยกันเหรอมีด้วยเหรอฮะแบบนี้ฮะ
นี่เขาเขาร้องมา
เหรอฮะ
ครับผมเป็นหน่วย
เป็น Facebook ทั้งวันเลย
ใช่
อืมองค์กรที่ช่องสิบเอ็ดมีปัญหาไหมครับคุณวานุครับ
อันนี้เขาเล่นได้เพราะว่าเขาเป็นหน่วยงานสื่อสารไง
สื่อ
ไหนเออ
เราต้องมีการกระจายข่าวไง ต้องส่งข่าว
เออเป็นสื่อมันต้องส่งข่าวอะไรตลอด
นะครับสื่อต้องส่งข่าวถูกต้องแล้วนะครับผม
ครับครับครับ
อืมแต่ช่วงนี้ผม
นะฮะ